หลังจากที่ Scott Cawthon ได้ปล่อย Five Nights at Freddy's 4 Trailer ออกมาวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2015 หรือปี 2518 นั่นแหละก็ได้มียอดวิวถึง 4 ล้าน นั่นแหละครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ Trailer กัน ไปดูกันเลย ประโยคแรก What is this you think to see เอาไว้คุยทีหลังนะ โอเค ไม่ได้แปลว่าเมื่อกี้นะ เอาไว้ทีหลัง โอเค ตรงนี้นะฮะ เป็นการส่องไฟฉายนะ คาดว่าเป็นด้านซ้ายของห้องที่เราอยู่นะฮะ คุณได้ยินเสียงกิ่งก้องงองงองงองมาฮะ มันเป็นบ้านหรืออะไรฮะ หรือว่ามันเป็นตอนเที่ยงคืนฮะ หรือว่าเป็นแบบให้เราสำรวจก่อนอะสำรวจก่อน แล้วพอกิ่งมันดังปุ๊บ เราก็สามารถออกไปได้ประมาณนั้นนะ What game do you think you are playing ก็ Five Nights 4ไง <laughs> โอเค มันคือบ้านนะฮะ ไม่ใช่อะไรเลย มันคือบ้านเนาะ โอเค ตรงนี้นะฮะ ท่านเห็นอะไรไหมฮะ โอเค เปิด Photoshop กัน ตอนนึงฮะ กระตุก กระตุก อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ ไอตรงเมื่อกี้นะฮะ ไม่ใช่ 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 ผิดคิว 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 ไม่ใช่เว้ย ผิดคิว ผิดคิว แป๊บนึง อยู่ไหนวะ ฮะ โอเค นะฮะ โอเค อันนี้นะฮะ ก็เราจะเห็นได้ว่ามันคือในแม่บอนนี่นะฮะ ดูจากสีของมันนะฮะ รูปนี้ไม่ได้ก๊อปใครมาทำเองวงเองนะฮะ เป็นรูปในแม่บอนนี่นะฮะ ดูจากหูกระต่ายและสีของมันนะฮะ Why have you brought it home ทำไมนายนำมากับ ทำไมนายนำมันกลับมาที่บ้าน โอเคนะฮะ ตรงนี้คืออะไรฮะ คล้ายๆ Purple Guy ป่ะฮะ ตรงนี้ตรงกลางนะฮะ เป็นตู้เก็บเสื้อผ้านะฮะ ดูจากข้างในมันจะมีเหมือนเสื้อนะฮะ แล้วก็รถตรงนี้นะฮะ รถอะไรก็ไม่รู้นะฮะ รถของเล่นเด็ก แล้วตรงเนี้ย เอ้า แล้วก็ตรงนี้นะฮะพัดลมสีม่วงๆนะฮะ เป็นของ Purple Guy ครับ มันอาจจะเป็นของ Purple Guy ก็ได้นะฮะเพราะว่าอะไรนะฮะ ตามที่ผมพูดใน meeting ของเมื่อวานนะฮะผมบอกไว้ว่าพัดลมสีม่วงเนี่ยสีเนี่ยมันมีความหมายใน Five Nights at Freddy's นะฮะไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์หรืออะไรนะฮะ สีม่วงเนี่ยมันเป็นไปได้หนึ่งอย่างฮะคือ Purple Guy ครับนั่นแหละคือ Purple Guy นะฮะ Purple Guy อาจจะเป็นพ่อของเด็กที่เราเล่นเป็น ตัวละครในเกมนะฮะนั่นแหละ เราอาจจะได้เป็นลูกของ Purple Guy ก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ใช่ลูกของ Purple Guy แล้วมีสมบัติของ Purple Guy ได้ไงพัดลมมันจะเป็นสีม่วงเหรอหรืออันนี้คือใบหรืออะไรเนอะโอเค โอเค นะฮะ เดี๋ยว โอเคถ้าเห็นช่องลมไหมฮะช่องลมมีความหมายอะไร ช่องลมนะฮะเป็นไปได้สองอย่างฮะ ไอตัว Plush Trap ไอตัว Spring Trap ตุ๊กตาตัวเล็กๆฮะเขาอาจจะมาตรงนี้เป็นก็เป็นได้นะฮะเพราะมันตัวเล็กนะฮะแล้วก็ มันอาจจะเป็นท่อ ventilation ก็ได้นะฮะ แบบ Five Nights at Freddy's 3อ่ะแบบท่อ ventilation ประมาณนั้น และมีประตูนะฮะซึ่งข้างนอกโคตรมืดมิดเลย Close the doors ปิดประตู ตรงนี้ นะฮะ เป็น Nightmare Chica นะฮะเพิ่มแสงให้ดูแล้วนะฮะเป็น Nightmare Chica พร้อมกับคัพเค้กนะฮะ ลองซูมไปที่คัพเค้กครับ ตอน trailer นะฮะมันจะ ตอน trailer มันจะเกาะอยู่ที่ไหล่ของชิก้านะฮะแต่ว่ารอบนี้มันชิก้ามันถือเองเลยนะฮะ โอเค ไป ก็ปิดประตูแล้วก็ Springtrap นะฮะ โอเคก็ ดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ ท่านเห็นอะไรไหมฮะเมื่อกี้ปึ๊บ ท่านดูไม่ทันใช่ไหมฮะเราจะปรับ speed ครับ ปึ๊บปรับเป็นนี่เลย ดูดีๆนะฮะจับตาจับตูดดูดีๆนะฮะ ลองดูดีๆฮะตรงนี้นะฮะมันเขียนว่า50นะฮะ ซึ่งพอเรากด ดูเรื่อยๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น49ครับหรือว่า ไอ้เลข49เนี่ยคือแบตหรืออะไรนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราดูดีๆตรงนี้นะฮะ เราจะเห็นกากบาทนะฮะ กากบาทนี้อะไรนะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะนั่นแหละแล้วมีประตู4ห้องนะฮะแล้วก็มีหน้าต่างเหมือนใน teaser อันล่าสุดนะฮะแล้วมีเก้าอี้นะฮะ มีเก้าอี้เสร็จแล้ว ต่อ เดี๋ยวเราปรับความเร็วกันเป็นปกติ Check the closet ดูเสื้อผ้าของคุณด้วย นะฮะเปิดมา hashtag hair นะฮะโอเค เป็น Nightmare Foxy นะฮะซึ่งเราบอกกันเลยนะฮะว่า คุณคิดหรือเปล่าฮะว่า ใน Five Nights at Freddy's 1เนี่ย Foxy เนี่ยแอบอยู่ใน Pirate Cove ใช่ไหมฮะ แต่ใน Five Nights at Freddy's 4 มันก็อยู่ในตู้เสื้อผ้า ซึ่งมันแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า และมันก็อยู่ท่าทางเดียวกันกับอยู่ใน Pirate Cove ซึ่งที่ผมคิดไว้เนี่ย คือมันคือหุ่นของ Five Nights at Freddy's 1 แล้วมันชินกับการอยู่ใน Pirate Cove ไงฮะ มันก็เลยแอบอยู่ในตู้เหมือนกัน แล้วไงฮะ คือมันอาจจะเป็นตอนที่หลังจาก Five Nights at Freddy's 1 ก็ได้ครับ เพราะว่าอะไรนะฮะ ที่มาหลังจาก Five Nights at Freddy's 1 นะฮะ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราอยู่ใน Five Nights 3 เนี่ย Five Nights 3 คือห่างจาก Five Nights 1 มา 30 ปีใช่ไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราคิดไว้ว่าหุ่นเนี่ย ปกติคนเราเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรมาแบบเป็นเวลายาวนานเนี่ย เราก็จะแบบทำอะไรไม่เป็นใช่ไหมฮะ สมมติว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นเงี้ย ตอนแรกเราว่ายน้ำเป็น เราไม่ได้ว่ายมา 30 ปีเงี้ย คุณจะว่ายเป็นอยู่หรือเปล่าฮะ บางคนก็บอกว่าได้ บางคนก็ไม่ได้นะช่างมันเถอะ แต่สำหรับผมมันไม่ได้นะฮะ โอเค นะฮะ มันอาจจะจำได้นะฮะว่ามันชินกับการอยู่ใน Pirate Cove แล้วมันก็ต้องแอบซ่อนอยู่ใน Pirate Cove แล้วมันก็คิดว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยคือ Pirate Cove เออ นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ watch your back นะฮะ เป็นการดูหลังคุณ ตัวอะไรอะ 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 ใช่ฮะ มันคือ baby ของ Nightmare Freddy นะฮะ นั่นแหละ ดูเลยนะฮะ เปิดไฟขึ้นมา เปิดไฟฉายนะฮะ มันก็จะนอนดึกดิกดึกดิกอยู่ตรงนี้ 3 ตัว เหมือนใน teaser ของ Nightmare Freddy อันแรกนะฮะ ก็จะมีพวกนี้เกาะอยู่ตามตัวนะฮะ 3 ตัวเหมือนกันเท่ากันนะฮะ แล้วทำไมเราถึงมองอยู่บนเตียงได้ อย่าลืมฮะ Five Nights at Freddy's 4 เราสามารถขยับได้นะฮะ ขยับได้รอบ 360 องศา แล้วก็หันไปเปิดประตูก็ได้นะฮะ เหมือนกับที่เราปิดประตูเมื่อกี้ไงฮะ เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เราสามารถหันหลังไปดูเตียงของเราได้ เราอยู่ตรงกลางห้องไงฮะ เราอยู่กลางห้องแล้วทีนี้เราหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังได้ เออ แล้วทีนี้เราก็สามารถไปดูข้างหลัง watch your back ไงฮะ ก็คือดูหลังคุณด้วย เออ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วมันก็จะแฮ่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 แล้วก็หายไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเราก็หันกลับมาที่เดิมไงฮะ เออ แล้วหันกลับมาที่เดิมนะฮะ ฟึบ แล้วทีนี้พอเราเหมือนเราจะกด มันจะมีปุ่มให้กดนะฮะ ปุ่มให้กดเราก็ไปเปิดประตูหรือทำอะไรนะฮะ เออ ตรงนี้นะฮะ โอเค นะฮะ ตรงนี้คือทางซ้ายนะฮะ เราดูได้ว่ามันคือทางซ้ายนะฮะ แล้วไอ้ตะกี้นะฮะ ที่เราดูเมื่อกี้นะ ที่มันโผล่หัวมาแป๊บๆอย่างนี้นะฮะ นะฮะ นั่นแหละ มันมาจากทางซ้าย เออ แล้วเราเปิดประตูทิ้งไว้อะ มันก็ต้องมาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ มันแน่นอนอยู่แล้วฮะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราลองฟังเสียงของ jump scare นี้ดีๆนะฮะ ลองฟังดู ได้เสียง ตอนจบใช่ไหมฮะ ท่านจำได้ไหมฮะว่าใน Five Nights at Freddy's 1เนี่ย มันจะเป็นเสียงอ้าแบบยาวๆนะแบบ 7-11 วินะฮะ เห็นไหมได้ยินไหมฮะ นั่นแหละ มันก็คือ jump scare ของทั้ง 3 ภาคไม่ก็ 2 ภาค 3 ภาคที่หมายถึงก็คือ 1-3 นะฮะ ส่วน 2 ภาคที่หมายถึงก็คือ 1 กับ 2 นะฮะ นั่นแหละ คือเราอาจจะได้รู้กันนะฮะว่าไอหุ่นพวกนี้เนี่ย มันคือหุ่นจากภาคไหนนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดมันมี 3 เสียงเนี่ย แสดงว่ามันมาทีหลัง Five Nights at Freddy's 3 และสมมุติว่าถ้าเกิดมันมีแค่ 2 เสียงเนี้ยถ้าเกิดเราฟังเจอแล้วแค่ 2 เสียงเนี่ย คือ 1 กับ 2 นะฮะแสดงว่าที่เราเล่นอยู่เนี่ยก็คือ หลังจากเหตุการณ์หลังจากเกม Five Nights at Freddy's 1 แต่ไม่รู้ว่ากี่ปีนะฮะ ซึ่งเสียงมันซ้อนกันไงฮะ สกอตขี้เกียจทำเสียง jump scare หรืออะไรฮะ คือเอามาซ้อนกันเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ อย่างอ้าอยู่เลยตะกี้แล้วก็หายไปเนอะ โอเค แล้วก็ถ้าที่เสียงกระดิ่งนะฮะ คือเสียงกระดิ่งมันมีอะไรกับ Five Nights at Freddy's 4 ฮะ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะครับ โอเค เรามาดูรูปกันเถอะฮะ โอเคนะฮะ ตรงนี้ผ่านไปผ่านไปนะฮะ ตรงนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยหมดนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็ผ่านไป ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ตรงนี้เรียบร้อย โอเค ซึ่งถ้าเกิดเราดูใน teaser เอ้ย trailer ตะกี้นะฮะ เราจะยังไม่เจอตัว Fredbear นะฮะ Fredbear คือไอตัวนี้นะ ตัวเทาๆโบสีม่วงนี่นะฮะ เรายังไม่เจอมันในอยู่ใน trailer อยู่เลยนะฮะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบตัว secret เหมือนแบบ Golden Freddy ก็เป็นได้นะฮะ คือแบบ Golden Freddy แบบแอบอยู่เลยประมาณเนี้ย แล้วเราเคยเห็น Golden Freddy อยู่ใน trailer อันไหนบ้างไหมฮะ ไม่เคยเจอใช่ไหมฮะ ซึ่งไอตัวนี้นะฮะ มันอาจจะเป็นแบบตัว secret คล้ายๆกับ Golden Freddy แต่มันไม่ใช่ Golden Freddy อะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะฮะ นี่คือรูปจากการ live stream เอ้ย meeting เมื่อวานนะฮะ จากเพจ Lock the Back Studio นะฮะ ซึ่ง ให้เครดิตคุณเบิร์ดรักทุกคน ออสเตรเลียออสเตรเลียออสเตรเลียนะฮะ โอเค ประมาณ4-5ตัวนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงนะ โอเคนะฮะ แล้วก็ มีคนบอกว่า ไอคนที่พี่เบิร์ดอะคนนั้นเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ทำการไปดูคลิปของฝรั่งคนหนึ่งครับ และทีนี้เขาได้ทำการไปเจอไอเนี่ยนะฮะ เขาแบบเบื่อเบื่อไงเขาเลยบอกว่าเขาลองวาดเขาดูแบบ เขาลองวาดแบบเก้าอี้อย่างเงี้ย ให้มันใน teaser อันล่าสุด เขาลองวาดดู แล้วมันออกมาเป็น map ไงฮะ มันออกมาเป็น map ใช่ มันออกมาเป็น map ไง แล้วไงครับ คือ ท่านจำได้ไหมฮะว่าใน Five Nights at Freddy's 3 เนี่ย สกอตเคย spoil map ที่เป็นรูปตัวเองแบบ คาเมล่ารอบหนึ่งใช่ไหมฮะ และ จากนั้นนะฮะ มันก็ต้องมีการ spoil map อีกครั้งใน Five Nights at Freddy's 4 ฮะ คือสกอตพยายามจะใบ้ให้หมดเปลือกไงฮะ ทีนี้อ่ะ teaser เนี้ย รูปเนี้ย มันจะมี2 secret ไงฮะ ผมก็คิดไว้อยู่แล้ว มันต้องมีอะไรแน่ๆ มันไม่มีอะไรแค่นี้หรอก เออ ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดไง ผมเสียเวลาแบบ ผมไม่ค่อยมีเวลาไง คือต้องทำงานอยู่นะฮะ ก็เลยไม่รู้นะ แล้วก็เพจ Lock the Back ก็ได้ทำการมา meeting เมื่อวานนะฮะ ผมก็ทำการเจอรูปนี้ฮะ จุดที่ Springtrap อยู่ตรงนี้นะฮะ คือเขาวาดตั้งแต่ ไอ้ขาเก้าอี้จะมาถึงหัวเก้าอี้ใน teaser นะฮะ ซึ่งเก้าอี้อันเนี้ยมันไม่เหมือนกันใน trailer ไงฮะ เออ ในนี้มันจะเป็นขีดขีดอย่างเงี้ยสี่ขีดนะฮะ แต่ใน trailer มันมีขีดแค่2ขีดไงฮะ เออ นั่นแหละฮะ มันไม่เหมือนกันไงฮะ ผมก็เลยคิดนะฮะว่ามันใช่แน่ๆเลยนะฮะ ซึ่งจุดที่เราอยู่เลยอาจจะยังไม่รู้นะ เราอาจจะอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะฮะ เออ เราอาจจะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะ เออ เราอาจจะอยู่ประมาณตรงนี้ ประมาณตรงสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ แล้วเรามองนะฮะ เรามองตรงนี้นะฮะ ที่เรามองนะฮะ ที่ขีดไว้นะฮะ แล้วตรงข้างหน้ามันจะมีบันไดนะฮะ แต่ไม่แน่ใจนะฮะ แบบตู้เสื้อผ้าจะอยู่ข้างหน้าเรา แล้วเราต้องเดินอ้อมหนีไปข้างบนใช่ไหมฮะ เราก็จะเจอ Springtrap ตรงนี้นะฮะ แล้วต่อไปอะอะไรนะฮะ รูปต่อไปนะฮะ มันก็ไม่มีแล้วนะฮะ ซึ่ง ตอนแรกผมคิดว่าไม่มีอะไรแล้วแหละเนาะ เออ มันน่าจะจบแค่นี้แล้ว เออ แต่ ผมก็ได้ไปเจอ ตัวนี้ ผมไปนั่งดู trailer หลายๆรอบไงฮะ แล้วผมก็เกิดแบบสงสัยว่า เฮ้ย นอกจาก Fredbear แล้วมันยังมีตัวอะไรวะ ไม่มีตัวอะไรวะ ผมก็เลยนึกออกนะฮะว่ามันขาด Nightmare Freddy ไปอีกตัวหนึ่งฮะ และผมก็ได้ทำการ ดู trailer ซ้ำๆหลายๆรอบ และไอตรงที่มีเนี่ย ไอตอนชิก้าฮะ ไอตอนที่มีชิก้าเดินนะฮะ เออ ตอนที่มีชิก้าเดินอ่ะ เราเจอตัวนี้ครับ มันจะอยู่ตรงหน้าต่าง มันจะเดินงอไปแบบนี้เลยนะฮะ เออ นั่นแหละ มันจะเดินแบบมีตาขาวๆแล้วเดินไปเดิน แล้วก็เดินไปฟึบอย่างนี้นะ แล้วก็ตัดไป ช่วงอื่นนะฮะ ทีนี้ฮะ เราก็ได้ทำการเจอตัวอะไรสักอย่างนะฮะ นี่วงทั้งสองสีเลยนะฮะ ดูดีๆฮะ ท่านเห็นอะไรฮะ มันมีตาฮะ มันออกแดงๆฮะ มันจะเป็นใครไปได้ละฮะ นอกจาก Nightmare Freddy นั่นแหละ โอเค สังว่าตอนนี้นะฮะ เรายังไม่เจอหุ่นอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือเฟสแบร์นะฮะ ก็คือตัวหุ่นตัวเทาๆนะฮะ ไอ้นี่นะฮะ เรายังไม่เจอหุ่นตัวเทาๆโบสีม่วงๆอันนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดมีอะไรอีก มีสาระอะไรเพิ่มเติมอีกก็สามารถบอกผมได้ที่คอมเมนต์นะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามผมบ่นมาตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้ก็ นะฮะ นั่นแหละ กดไลค์ กด Subscribe กด Favorite ให้ผมด้วยนะฮะ โอเค ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ อ่ะฮะ นั่นแหละ ลาก่อนฮะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ถ้าเกิดผมเจออะไรอีกนะฮะ นั่นแหละ ไปละ บ๊ายบาย